ทุกคนเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ข้าขาวะพุทธังข้าขาวะตังอาทิวาเท มิ สวากขาโต ข้าขาวตาธัมโมทานดัน ธัมมังสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสกตบา มิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ทั้งหมด ทั้งสิ้น
แค่เนี้ย
อเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอภีอะตารา
อะไร
ปริหารันตุ จงมีความสุขจ้าสุขได้ รักษาตนให้
มั่วนะ
ตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สงบนิ่งสองนาทีค่ะ